วันนี้ก็พาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเก็บนี่นะเพื่อนๆ ใบ ใบโหระพานะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเก็บแล้วก็ลวกไว้กินช่วงหน้าหนาวนะคะ นี่เราก็จะเก็บเอาใบแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปลวกนะคะ เดี๋ยวเนี่ยก็อีกไม่นานอีกน่าจะเดือนสองเดือนก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะเพื่อนๆก็ผักในสวนเนี่ยก็จะแห้งตายนะคะ แล้วเขาก็จะแบบ สามารถปลูกได้อีกทีก็คือปีหน้าเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บนางพวกเนี้ยใบโหระพาแล้วก็บาซิลิกนะคะกะเพราเราก็เอาไปลวกไว้แล้วนะคะ บางส่วนแบบนี้นี่ แล้วก็ฝั่งทางนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะรอพริกก่อน นี่ พริกก็กำลังเป็นเม็ดเลยนะเพื่อนๆดูสิ กำลังเป็นฝักเป็นลูกนะคะเนี่ย ลูกใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้นางแดงนางแดงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะเก็บ เก็บไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ไปแช่แข็งไว้นะเพื่อนๆเอาไว้กินช่วงหน้าหนาวเนี่ย เราสามารถปลูกผักได้แค่ช่วงหน้าร้อนนะเพื่อนๆถ้าแบบเนี่ย ถ้าแบบฤดูเข้าสู่ฤดูหนาวเราก็จะไม่สามารถปลูกผักอะไรได้เลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นในในโดมเนี่ยในโดมผักของเรานะคะ คือถ้าเข้าสู่ฤดูหนาวผักพวกเนี้ยเขาก็จะแบบตายนะคะเขาก็จะหนาว ก็บางต้นนะคะ ก็อาจจะไม่ตายเขาก็แค่จะแบบ เอ่อนอนหลับเฉยๆนะคะ แล้วเขาก็จะตื่นมาอีกทีในช่วงฤดูเอ่อฤดูร้อนนะคะ ของปีถัดไปนะเพื่อนๆเนี่ย หุยมะนาวเรา คือแบบ กำลังสวยเลยนะเพื่อนๆดูสิ กำลังติดใบนะคะ นี่เลย มะเขือเทศคือแบบปีนี้กินไปแบบจุกๆเลยจ้า นี่ อันนี้ก็เก็บไปแล้วบ้างบางส่วนนะคะ นี่แล้วก็พริก พริกคือแบบเยอะมากนะเพื่อนๆ เราอะเข้าใจว่าเราปลูกพริกเอ่อ พริกพริกหวานนะคะ เนี่ย เพราะว่าตอนที่เราเพาะเมล็ดอะเราไม่ได้ดูนะเพื่อนๆว่ามันเป็นเมล็ดอะไร แล้วทีเนี้ยใบนางอะคล้ายๆกันนะเพื่อนๆดูสิ แต่พอนางมีแบบมีฝักมีเมล็ดแบบเนี้ย สรุปว่านางคือพริกจินดาที่บ้านเราจ้ะ นี่ แฟนเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะกินเอ่อกินพริกหวานนะเพื่อนๆ แต่พอปรากฏว่านางกลายเป็นพริกจินดานะคะ นางเลยร้องไห้เสียใจนะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ เมลอนนะคะ นี่ลูกนี้ แล้วก็นี่ มี หนึ่งลูก สองลูก สามลูก แล้วก็นู่นนะคะ นู่นข้างในนู่น อีกหนึ่งลูกนะคะ เป็นสี่ลูก แต่ว่าเราก็ได้กินแล้วแหละปีเนี้ย คือแบบ เมลอนที่เนี่ย คือในสวนที่เราปลูกปีแรกนะเพื่อนๆ คือ หวานมากนะเพื่อนๆ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ขี้โม้นะ คือแบบหวานจริงๆ หวานจนเบาหวานขึ้นตาเลยนะคะ นี่แล้วก็ข้างในเห็นแวบๆขาวๆนู่นนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ แตงไทยนะเพื่อนๆ แตงไทยที่บ้านเรา นี่ น่าจะอีกไม่นานก็น่าจะได้กินแล้วแหละ นี่ และนางก็ยังมีลูกจิ๋วๆแบบนี้นะเพื่อนๆ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะโตทันก่อนหน้าหนาวหรือเปล่านะคะเนี่ย นี่ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บนี่เลย เดี๋ยวเรามาเก็บใบเอ่อโหระพากันนะคะนี่ เก็บไว้ต้ม เอาไม่ใช่ต้ม เอาไปเหมือนไปลวกน้ำนะเพื่อนๆ ให้สีนางเปลี่ยนสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เอาแบบเอามากำกำม้วนๆนะคะ เอามาปั้น อ่า เอามาปั้นให้นางเป็นก้อน แล้วก็เอาไปแช่ในตู้แช่แข็งนะคะ ไว้กินช่วงหน้าหนาว เพราะว่าช่วงหน้าหนาวอะผักเขาจะแพงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ผักบางอย่างก็จะหายากนะ เพื่อนๆก็จะไม่มี เราก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้นะคะ แต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยอ่ะก็คือสามารถกินซื้อกินได้ตลอดทั้งปีนะ เพื่อนๆเก็บกินได้ซื้อ ได้ที่ตลาดปลูกได้นะคะ แต่ถ้าชีวิตในเมืองนอกเนาะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ ไอช่วงที่เราปลูกได้นั้นก็จะมีแบบเป็นช่วงๆแค่ช่วงช่วงฤดูร้อนนะคะ ถ้าหลังจากช่วงฤดูร้อนไปก็นี่เลย ต้องนำผักไปแช่แข็งนะคะ ถึงจะมีผักไว้กินในช่วงฤดูหนาว นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เยอะขนาดไหน นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นต้นโหระพาอีกอันหนึ่งนะ นี่เราก็จะนำมาเด็ดแบบนี้นะเพื่อนๆ เด็ดลงใส่กะละมังแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเอาไป ลวกนะคะ แล้วก็เอาไปแช่เก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้กินในช่วงหน้าหนาวนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ยเราก็จะไม่มีผักกินในช่วงฤดูหนาวนะคะ นี่ ก็หักแบบนี้เลย คือแบบว่า พอมาอยู่ต่างประเทศนะเพื่อนๆ ทุกอย่างอะเวลาที่เราจะทำอะไรเราต้องคิดคำนวณมีเอ่อมีการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้านะเพื่อนๆอ่ะอย่างเรื่องเล็กๆเลยเรื่องชีวิตการเป็นอยู่นะคะ เรื่องการกินอย่างเงี้ยผักอย่างเงี้ย เราก็จะเออในช่วงฤดูร้อนเราก็จะมีผักกินแบบเยอะตลอดเลยนะคะ มีอยากกินอะไรก็สามารถปลูกไว้กินได้ แต่พอมาถึงช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราอยากจะกินผักพวกเนี้ยในส่วนที่ที่เราปลูกนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องรอในช่วงฤดู เอ่อในช่วงฤดูร้อนของปีถัดไปนะ เราถึงจะสามารถเราถึงจะสามารถปลูกได้อีกครั้ง แล้วก็มีผักพวกเนี้ยกินได้นะคะ หรือว่าบางซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็จะมีขายนะคะ แต่ว่าเอ่อมันจะมีราคาแพงหรือบางผักบางชนิดมันก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าถ้าที่เนี่ยหนาวเขาก็จะหนาวจริงๆนะเพื่อนๆ ปลูกผักอะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่ขึ้นนะ นี่ เราอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราก็ต้องมีการวางแผนว่าในช่วงฤดูหนาวเราจะกินอะไร เราจะใช้อะไรกิน ถ้า ถ้าเราไม่มีผักในช่วงฤดูร้อน เราไม่สามารถปลูกผักได้ในช่วงฤดูร้อนนะคะเนี่ย เราก็ต้องอาศัยวิธีการถนอมอาหารหรือการเก็บ หรือแปรรูปอาหารให้กินได้ ให้สามารถเก็บได้นานไว้กินในช่วงฤดูหนาวได้นะคะเนี่ย เราก็อันนี้เราไม่ได้รู้มาจากเราไม่ได้รู้เองนะเพื่อนๆ ก็คือเราก็ศึกษามาจากคนที่เขาอยู่ต่างประเทศมาก่อนนะคะ ก็คือเขาทำแบบเนี้ยเขาทำเก็บใบแบบนี้มา แล้วก็เอาไปลวกน้ำให้มันเปลี่ยนสีสักนิดนึงนะคะ แล้วก็มาปั้นปั้นปั้นเป็นก้อน แล้วก็เอาไปเก็บแช่แข็งในช่องแข็งนะคะ แล้วพอเวลาเราจะมากินอย่างเงี้ย เราก็เอามาลวกน้ำ มันก็จะสามารถเก็บได้นานนะเพื่อนๆ แล้วก็ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราก็สามารถมีผักกินได้ตลอดนะคะ พวก พวกใบเอ่อบาซิลิกนะคะ ใบกะเพราเนี่ยเราก็ทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นรอบที่สองแล้ว เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนนะเพื่อนๆก็จะถึงฤดู เอ่อฤดูหนาวจะเข้าสู่ฤดูหนาว จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ เราก็เก็บแบบนี้ เอาแค่ใบมันนะเพื่อนๆ แบบนี้เลย นี่นะคะ เอาใบมันแบบนี้แล้วก็เด็ด เด็ด พวกใบกะเพราบาซิลิกอะไรอย่างงี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนๆเราก็ทำไว้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าทำครั้งหนึ่งพอแบบเราเอาไปลวกน้ำนะเพื่อนๆมันก็ได้แค่นิดเดียว นี่เราก็ทำรอบสองนะคะ รอบแรกที่เราทำไว้เราก็เขียนวันที่ไว้ว่าเราต้มวันไหน เราลวก เราลวกไปวันไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบต่อไป ถ้านางโตทันนะเพื่อนๆก็อาจจะได้ทำอีกหนึ่งรอบนะคะเนี่ย นางค่อนข้างค่อนข้างที่จะขึ้นเร็วเหมือนกันนะคะ ต้น ใบโหระพา ส่วนพริกของเราพริกในสวนก็กำลังเขียวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็รออีก ไม่รู้กี่เดือน เดี๋ยวรอให้นางเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหวังว่านางจะแดงทันก่อนเข้าสู่ฤดูหนาว เพราะว่าพริกที่เราซื้อมาจากเมืองไทยตอนช่วงเดือนกรกฎาคมก็เริ่มหมดแล้วนะคะ ขนาดเรากินแบบกินไม่บ่อยนะ <laughs> เพื่อนๆกินครั้งละเม็ดสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็เป็นคนกินไม่ไม่เผ็ดอยู่แล้วนะคะ เราซื้อมาน่าจะสิบบาทมั้งสิบบาทไทยถุงละสิบบาทซื้ออยู่ในแมคโคร แล้วก็นี่เลยค่ะ กินได้นานมาก นี่ แล้วก็จะเด็ด ใบอันเนี้ยต้นต้นโหระพานะคะ เรายิ่งเด็ดมันก็ยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆเนี่ย เราพยายามเด็ดดอกมันออกนะคะ มันจะได้ขึ้นขึ้นเป็นยอดใหม่ออกมา นี่นะคะ ก็เกือบเต็มกะละมังแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเก็บต้นนี้แล้วก็ซิลิกนะคะ แล้วก็เอ่อกะเพราก็มีแค่นิดหน่อยนะคะเนี่ย หลังจากที่เราเก็บโหระพาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเก็บมะเขือเทศด้วยนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะเอาไปทำซอสมะเขือเทศนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศของเราเนี่ยแดงค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะเพื่อนๆ แล้วมันก็แบบสุกเยอะมาก คือเรากินไม่ทันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บมะเขือเทศเพื่อไปทำเป็นซอสมะเขือเทศ เก็บใส่ขวดโหลไว้ทานในช่วงหน้าหนาวกันด้วยนะคะ นี่เลย นี่ แต่เมื่อกี้นะคะ แอบไปตัดนี่เลยเพื่อนๆ เมลอนนะคะ แล้วก็แตงกวาสองลูกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บมะเขือเทศไปด้วยทั้งสีแดงแล้วก็สีม่วงเลยนะคะ คือแบบเนี่ยนางสุกเยอะเต็มต้นมากเลยนะเพื่อนๆดูสิ ข้างในนู้นอีกนะคะ คือแบบ นี่ เยอะมากๆ คือแบบเราแบบกินตอนแรกๆเราก็คือแบบกินสดนะเพื่อนๆ พอกินสดไปกินทุกวันทุกวันแบบ ก็คือแบบเริ่มเบื่อแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเปลี่ยนวิธีใหม่ก็คือ จะ นำไปทำซอสมะเขือเทศนะคะ นี่เลย ลูกดูสิเพื่อนๆสีแดงสีส้มแบบ น่ารับประทานมากๆนะคะ กินแบบกินสดๆก็อร่อยนะเพื่อนๆคือนางจะแบบ หวานมากเลยนะคะเหมือนกินขนมอะ แต่ก่อนเราไม่ชอบกินมะเขือเทศนะเพื่อนๆเพราะเราไม่ชอบ ไม่ชอบกลิ่นของมะเขือเทศนะคะแต่พอมาได้กินมะเขือเทศที่เนี่ยคือแบบอืม อร่อยมากนะเพื่อนๆคือแบบเหมือนขนมเลยนะคะ มันแบบมันไม่มีกลิ่นเอ่อมะเขือเทศเหมือนอยู่บ้านเราอ่ะเพื่อนๆอยู่บ้านเราเราคือเราจะได้กลิ่นมะเขือเทศแล้วเราไม่ชอบนะคะ เนี่ย แต่อยู่ที่เนี่ยคือเขาแบบ ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ค่อยมีเม็ด เม็ดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่าเราก็ถือกล้องไปด้วยแล้วก็ เก็บมะเขือเทศไปด้วยนะคะ นี่ นี่คือข้างในอีกนะเพื่อนๆดูสิ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราขอตัวเก็บมะเขือเทศกันก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวไปติดตามดูกันค่ะว่าวิธีการทำซอสมะเขือเทศของเราจะทำแบบไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นเอ่อซอสมะเขือเทศนะเพื่อนๆ เพราะว่ามะเขือเทศที่สวนของเราอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วทีเนี้ยเรากินไม่ทันนะเพื่อนๆ อันนี้เราก็เลยนำมาทำเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ เก็บไว้กินเนาะ นี่เลย เราก็ เอามะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆมาล้างแล้วก็เอาไปต้มนะคะ ในน้ำต้ม เดือดสักประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วก็เอามาลอกปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็เอามาปั่นนะเพื่อนๆ แล้วก็เอามา เคี่ยวแบบนี้ใส่น้ำตาลลงไปสี่ช้อน แล้วก็เกลืออีกหนึ่งช้อนนะคะ ถ้าใครชอบหวานหรือชอบเค็ม หรือชอบเปรี้ยวก็สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าเราอะเน้นเป็นเอ่อเป็นรสชาติธรรมชาตินะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่แค่นั้นก็พอค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ให้เป็นรสของมะเขือเทศนะเพื่อนๆนี่ เราก็เคี่ยวไปแบบนี้นะคะ เคี่ยวจนนางแบบ เป็นเหมือนแบบเหนียวเหนียวหน่อยอะเพื่อนๆ เคี่ยวสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ นี่ แล้วเราก็จะนำไปเก็บใส่โหลไว้สำหรับทาน เอาไปทำแบบเอ่อเป็นซอสสำหรับทาทาพิซซ่านะคะ หรือว่าเอาไปทำเป็นซอสสปาเกตตี้ก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ย คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อแบบไม่ให้มะเขือเทศนางแบบติดกระทะไหม้นะคะ คนบ่อยๆไม่ต้องคนตลอดเวลาก็ได้นะคะ นี่เลยจ้า
พอเราต้มเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าเราต้มต้มได้ซอสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่กระป๋องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องเก่านะ เพื่อนๆที่แบบ กระป๋องซอสที่เราแบบล้างแล้วก็เก็บไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เอามาลวกฆ่าเชื้อก่อนนะคะ แล้วก็แช่ไว้แบบนี้ พอเวลาที่ซอสเราได้ที่นะคะ เราก็จะเอามาเทใส่นี้ แล้วก็เก็บปิดฝาแช่ในตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆเราก็ได้ซอสมะเขือเทศเนาะสำหรับวันนี้ก็ได้ทั้งหมดสามกระปุกนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนวันที่ว่าเราผลิต เอ่อเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะวันนี้นะคะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดเนาะเดี๋ยวเราก็จะเขียนไว้ตรงกระปุกนะคะ ว่าเราผลิต เมื่อวันที่ยี่สิบแปดนะเพื่อนๆ เดือนแปดนะคะ สองสอง
แบบนี้นะคะ นี่แล้วเราก็จะเขียนให้ครบทั้งสามกระปุกเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เราก็ใส่ต้มเสร็จปุ๊บเราก็เอาใส่ทันทีเลยนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคไปในตัว ก่อนที่เราจะเอามาเอ่อเอาขวดเอากระปุกนี้นะคะ มาแล้วก็เอาไปใส่น้ำร้อนแล้วก็ต้มในไมโครเวฟอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นการฆ่าเชื้อของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับคลิปในวันนี้ของพวกเราก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ